อันนี้เนาะทุกคน เราได้มาฮอดอยู่ที่สวนเนาะ เอ่อเป็นสวน ยาสูบเนาะยาแดง ก็ถือว่ากว้างเนาะแต่ละครอบครัวนี้อยู่บ้านถิ่นนี่ ตามที่ถามเข้าเมื่อกี้คือว่าปลูก ทุกหลังคาเนาะบ่แม่นทุกหลังคาก็อาจจะเกือบ เกือบทุกหลังคาหมดเลยเนาะ อันนี้เราจะสังเกตเนาะ มันจะให้เป็นตู้อยู่พุ่นเนาะจะเป็นเตาเนาะ หลังจากเขาเก็บแล้วแล้วนะเขาจะเอาไปอบอยู่ที่เตาพุ่นเนาะ อบที่เตาแห้งแล้วก็มาเลือก เลือกใบเนาะใบงาม ใบบ่งามแล้วก็ เลือกแยกกันแล้ว หลังจากนั้นก็ขายเป็นกิโล อ่าเฮาถามอ่าเมื่อวานนี่เนาะ ถามไทบ้านนี่เขาว่า ส่วนหลายนี่ อ่าในในการแบบว่า เฮาเก็บหรือว่า เฮาเอาเข้าเตานี่นะเฮาอบนี่นะ เขาจะเอาแห้งกันเนาะ สมมุติว่า สี่ห้าครอบครัวหรือว่าหกครอบครัวเนาะ จะไปเอาแห้งกันเนาะ สามมื้อสมมุติว่าไปเก็บของผู้นี้ อบของผู้นี้แล้ว เฮาก็ ไปอีกของเจ้าหนึ่งเนาะ ไปอีกของเจ้าหนึ่ง เขาจะเฮ็ดแบบนั้นเนาะ นี่เนาะใบนี่ เบิ่งเบิ่งมอมอนี่ ใบใหญ่เนาะกกใหญ่เนาะงามแม่นหมด พู้นแหละเฮาเลี้ยวเบิ่งจนสุด ตาพู้นแหละแม่นหมดเลยนะ ไปพู้นเนาะ ว่าแม่นหมด เลี้ยวเลี้ยวเบิ่งทางได้ก็ถือว่า แม่นแต่กกยาสูบหมดแหละพุ่นไปพุ่นเลยแม่นหมดเลย อันนี้เป็นนาเนาะหลังจาก เฮ็ดนาเนาะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วถือว่าเริ่มแล้วเนาะ นี่กกยาวงามหมดแหละ ก็ถือว่าครอบครัวหนึ่งนี้เฮ็ดปีหนึ่งนี่นะ ครั้งหนึ่งนะ เขาก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บางครอบครัวเฮ็ดกว่านะก็ได้ร้อยร้อยกว่าล้านเนาะ อ่าต่อครั้งหนึ่งเด้ต่อปีหนึ่งเพราะว่า เขาจะเฮ็ดนาเนาะหลังจากเขาเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่ม จะเกี่ยม อาจจะเริ่มเฮ็ดนาเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดแต่นาปี แต่ว่าน้ำนี่ก็ ก็หลายอยู่เด้น้ำนี่ อันนี้อยู่ ทางฝั่งนี่ก็ได้ยินเสียงน้ำเนาะอยู่ที่เมือง ก็ถือว่าน้ำเพียงพอเนาะ เนี่ยมีน้ำไหล อันนี้ น้ำไหลเป็นประจำเลยเนาะ เป็นสวนยาสูบเนาะมาเห็นอยู่ที่เมืองงานี่ถือว่าเฮ็ดหลายสุด ไปทางใดก็แม่นแต่ สวนยาสูบนี่ส่วนหลาย อันนี้ ไปเขตอื่นนี่บ่ค่อยเห็นเนาะ แต่ละเขตนี่ก็อาจจะบ่คือกันเนาะ บางเขตคือเฮาเมื่อทางโลกน้ำทานี่ เฮาเลี้ยวเบิ่งตามภูนี่สลายจะเป็นยางพารา ทางโลกน้ำทาแต่ว่าเขตนี้นี่ บ่ค่อยเห็นปานใด อ่าบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะยางพารา จะเป็นส่วนยาสูบนี่เป็นส่วนไร่ ตามที่ อ่าเลี้ยวๆเบิ่งนี่ ก็ถือว่า เอาบรรยากาศเนาะ วิถีชีวิตหรือว่า ทางวิถีชีวิตของ ไทยบ้านถิ่นแล้วก็บรรยากาศภายในหมู่บ้านถิ่นเนาะให้ทุกคนมารับชมเบิ่ง นำกันเนาะเพราะว่า Noumnoy มาเมืองงานี่ก็ถือว่ามาเพื่อที่จะมา ถ่ายเนาะถ่ายวิธี การปลูก อ่ายาสูบยาแดง แล้วก็ ถ่ายวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบนี้เนาะเนาะ การเดินทางมาเมืองงาในครั้งนี้ ก็เพื่ออันนี้แหละเนาะเพราะว่าทะเลเอามานี่ เคยมาตอนนั้นพอดีเขาเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาแล้วเขาว่าหลังจากเฮ็ดนาแล้ว เขาจะเฮ็ดเป็นสวนยาสูบ Noumnoy ก็เลยว่าโอ้เถื่อหน้ามีโอกาสจะมาเบิ่งเนาะ เนี่ยทุกคน เขาย่างมาเลยฝั่งนี้ก็แม่นเนาะฝั่งพี่ก็แม่น จนสุดหมดแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำงานี้ จะมีนาตั้งแต่เมืองงาเนาะลงมา เลียบลงมานี่เลียบน้ำงานี่ทั่วเป็นนาทั้งนั้นเนาะ นี่เป็นดอกดอก ยาสูบนี่ถือว่ายาวมาแก่มานี่ถือว่ามีดอกคือกันเนาะ อันนี้ดอกของยาสูบเนาะ เดี๋ยว พอดีเห็น ทางเจ้าของสวนเพิ่นเนาะเพิ่นกำลัง มีพิธีการ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาเบิ่ง กันนี้เนาะ เพิ่น เด็ดยอดมันออกเนาะ แล้ว
ต้นหยอกมันมันขึ้นไปเยอะ
บ่บ่ให้มันอันนั้นแล้วเนาะ เด็ดออกบ่ให้มันขยายแล้วเนาะ
อืมมามันเป็นบ้านหน่อย
อ๋อ นี่เนาะมันมีวิธีของมันเนาะเพราะว่า เพิ่นอาจจะมีกำหนด ว่ากกหนึ่งนี่เพิ่นนี่เอาประมาณส่ำใดเนาะ เพิ่นก็ต้องได้
เจ๊มันเบาไปเยอะ
โอ้บ่ให้มันบ่ให้กกมันแก่เนาะ ก็คือเพิ่นว่าเมื่อกี้ว่า เด็ดเพื่อ บ่ให้ กกอันนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วบ่ให้มันแก่นะ
บอกว่า
เพราะว่าถ้ามันแก่แล้วใบมันบ่ใหญ่เนาะ ใบมันบ่ใหญ่ เพิ่นก็ต้องได้ นี่เนาะได้เด็ดออกเลย เด็ดออก พอกกหนึ่งนี่เพิ่นอาจจะมีกำหนดของเพิ่นว่า จะเอาประมาณจักใบเนาะ แบบว่าบ่ให้มันสูงขึ้นแบบ ตัวเมื่อกี้เนาะที่เราเห็นเมื่อกี้ว่ามันมีดอกเมื่อกี้มันอาจจะ
มีดอกกับบ้าไปเยอะ
อ่าใบมันบ่ใหญ่เนาะ อันนี้มัน
มีดอกไม่ดอกก็หักไปแล้วก็พันละ
เฮาเก็บนี่ประมาณประมาณได้เฮาจึงเก็บได้ เก็บ
เก็บมาได้ก็สองใบสามใบ
แม่นแบบให้มันเรื่องก่อนบ่หรือว่านั่นน่ะ
เออแล้วมันเรื่องจึงก็เรื่องแต่เฮาเก็บ
โอ้ อ๋อนี่นี่ให้มันประมาณ ออกออกเรื่องๆแบบนี้เนาะ เพิ่นจึงจึงจะเก็บเนาะเพิ่นก็เริ่มเก็บแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เออบางเจ้านี่ก็เริ่มเริ่มที่จะเก็บเนาะเนี่ยเราสังเกตเบิ่งว่า แต่ละเจ้านี่เพิ่นจะมีเตา อ่าเป็นจุดเป็นจุดเป็นของไผของเราเนาะเตา เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นจะไปอบ ไปอบอบนี่ประมาณจักมื้อใช้เวลา
สี่มือห้ามือ
สี่มื้อห้ามื้อ โอ้ใช้เวลาอยู่สี่ห้ามื้อเลย การอบใบยาสูบนี่ อันนี้คือบรรยากาศเนาะวิถีชีวิต ของพ่อแม่ประชาชนอยู่เขต บ้านถิ่นเนาะเดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านถิ่นเนาะบ้านถิ่นเมืองงามันก็บ่ไกลจากตัวเมืองงาปานใดเนาะเฮาเมื่อวานที่เราเดินทางมาเมื่อวานแต่ว่าเฮาเลี้ยวเบิ่งตามทางเมื่อวานนี่แม่นแต่ตามทุ่งนา แม่นแต่กกยาสูบทั้งนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะ อ่า วิธีเก็บ อ่าวิธี เก็บแล้วก็วิธีเนาะหลังจากเก็บ เก็บใบยาสูบแล้วเพิ่นจะได้ค้นขึ้นเมื่อรถเนาะเพื่อที่จะไปเตาอบ ก็แล้วแต่ว่า อ่าส่วน ของ ของผู้ใดเนาะอยู่มอเตาอบบ่ ถ้าอยู่มอนิดนึงก็ สบายนิดนึง สบายแบบว่า คนเข้าเตาอบเลยเนาะแต่ว่านี่นี่อาจจะอยู่ไกลเนาะเตาเพิ่นอยู่ไกลเดี๋ยว เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเตา เตาเตาเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นต้อง ได้เอาขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถเพื่อที่จะไปไปอบอยู่เตานะ อันนี้วิธีเนาะ กำลังลำเลียง
ทำงาน
<laughs> เอาเอามาดิ
เอ้ย บ่คืนว่า
กำลัง คนใบยาสูบเนาะไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปเตาอบ เนาะเคสนี้เนาะเพิ่นเก็บเมื่อกี้เนาะ เพิ่นจะเก็บ กกละประมาณใบสองใบ เพิ่นอาจจะเก็บเรื่อยๆเนาะเพราะว่าบ่ได้เก็บครั้งเดียวเลย เพราะว่าใบมันงามเนาะหลายอยู่ทุกคน
ห้ามเลย รถมาก
อันนี้เก็บเมื่อเช้าเนี่ย เก็บเมื่อกี้เนาะ
เออเก็บมากิน
โอ้มา แต่ว่าอันนี้ถือว่าเขาหยุดหยุดเก็บแล้วเนาะอีกจากมือเขามาเก็บอีก
เดือนสามเทื่อ
สามเทื่อ
อืม เก็บเมื่อเดือนหนึ่งละ
อีก อืม
พอเทื่อที่สองนี่ละอืม
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ท้องอาทิตย์ในตัวหมดแล้ว
ยัง
ยังอ่ะ
ยังอีกยังอีกเก็บอีกสองสามเทื่อถึงจะ
โอ้ แต่ว่า
ห้อง
เดือนสามนี่ก็อีหมดอ่ะหมดเลยอ่ะ ประมาณ
ไปเทง โอ้ย เดือนสามก็ พี่จียังเนาะ ยังรอบหนึงเด้
โอ้ เนาะวิธี บ่มื้อเช้านี้เพิ่นมาเนาะเพิ่นมาเพิ่นจะเก็บ กองไว้กองไว้เนาะ แล้วก็เริ่มมาค้นเนี่ย เนี่ยจะเก็บเนาะ จะว่าเป็นชุดเป็นชุดเนาะเพิ่นเก็บ อันนี้เพิ่นจะกองไว้แบบนี้เนาะ เก็บแล้วก็กองไว้แบบนี้ก็ เริ่ม อ่ะเก็บไปใส่กระตาเนาะแล้วเอาขึ้นไปรถที่จะไป เตาอบเนาะ
โอ้ใครเบิ่งไต่เนี่ย
อันนี้เนาะ อันนี้เป็นเตา เดี๋ยวเอาเบิ่ง
เราบุ้มยา
อันนี้เนาะเตาเข้า อบเนาะ อบยาสูบอันนี้ภายใน ยาสูบนี่เราเอาเอาเอากองไว้ซะไว้พุ่นอ่ะ
เอานี่ ใช้เท่งใช้อันเป็นฐานมานี่นี่นี่ยา
โอ้ นี่นี่เนาะ
ไต่ไฟหุ่งเจียงโอ้
เอาห้อยไปเทิงนี่เนาะ
เจ้า เอาไว้ไม่เท่ง
โอ้นี่นี่นี่ถึงนี้เป็นยาสูบเนี่ย ก่อนจะห้อยจะมัดมามัดแล้วจะห้อยเนาะ
เสียบสมัยละหอ
เสียบใส่ไม้แล้วห้อยไว้เต็มนี่แหละก็ ดังไฟอยู่พี่
ดังไฟอยู่ทางนี้
โอ้
ไฟเขาต้องผุด
แล้วควันมันขึ้นเมื่อเนาะ
บ่เอาอาย
เอาอายเนาะ
อายควันเอาออกทางนี้
โอ้ เอาอายเอาอายความร้อน
เออเออ
เอาอายความร้อนอบมันเนาะ มันจะเฮ็ดบ่บ้ามันดำเนาะมันจึงงามเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้นี่วิธีการ เออเพิ่นก็มีวิธีการของเพิ่นเด้หลักการคือ บ่เอาควันเด้
เออควันถ้ามันดำ
เออ
มันกำนี่ควัน
ถ้าว่า
ควันเอาออกทางนี้
ควัน เออมันมีปองเนี่ยปองควันเนาะ
เออ
อันนี้
ไฟดังทางกอกควันเอาออกทางนี้
มันจะดังไฟเข้านี้เนาะ
อ่าเจ้า
แล้วก็เอาควันขึ้นมานี่แล้วอยู่พุ่นแล้วเอาอายของมันขึ้นมาอบยาสูบ
เออ อืม
โอ้ให้มันแห้งเนาะมันก็มีหลักการของมันเพราะว่าบ่อยากให้ยานะใบยามันดำมันจะเลื่องงามดีนะ เวลามันแห้งมาขายได้ราคาดีเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้นี่นี่เจ้าของเพิ่น
ขายได้ราคาดี
เออ โอ้นี่เนาะทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งเนาะมันก็มีวิธีการของมันเด้ อันนี้เนี่ยเตานะเพิ่นดังไฟเข้านี้เอาฟืนเข้านี้
เออ
ควันจะออกตัวนี้เนาะ
เออเออควัน
แล้วอยู่พุ่นนี่จะเป็นอายของมันอายความร้อน
เออเอาไอหอน
เออเมื่ออบยาสูบเนี่ยเมื่อกี้เราเข้าไปในให้ทุกคนเบิ่งเมื่อกี้เนาะ โอ้เนาะทุกคน เนี่ยวิธี บ้านๆเนาะโอ้สุดยอดเลย โอเคเนาะ อันนี้มาเบิ่งอีกเตาหนึ่งนี่นะ อันนี้ตัวเมื่อกี้นี่ถือว่าเพิ่นอบแห้งเลยได้ ตัวเขาเบิ่งแต่ตัวนี้นี่ใหม่ๆอยู่
อืมตัวนี้ฮักใส่
โอ้นี่นี่นี่ภายใน
ไปเบิ่ง
อันนี้ถือว่า อันนั้นไฟอะไรได้เนาะ
อืมอืมไฟใส่ละ
อันนี้ถือว่าเต็มแล้วเนาะตัวเมื่อกี้มันแห้งแล้ว
เต็มละเออตัวนี้มันเต็มละตัวนี้
ปนละสูงขึ้นมาทั้งตัวเขาฮะเบิ่งอันนี้ใหม่ๆเลยนี่นะยังบ่แห้งดีเทื่อนะ
ฮักซ้ำไหม
เพิ่นเก็บมา อันนี้ถือว่า เพิ่นเริ่มดังไฟขึ้นแล้วเนาะ เพิ่นอัด เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางอัน อันนี้เต็มหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งทาง
เจ๋ง
ทาง
มันจะมา
ทางไฟเนาะ อันนี้นี่เนี่ยทางไฟเนี่ยควัน ควันขึ้นนี่ เมื่อกี้ไอเข้าไปเนาะเนี่ยเพิ่นดังทางนี้ เนี่ย บอนเพิ่นดังไฟในทางนี้ควันจะขึ้นนี่ บอนปล่อยควันขึ้น เล็งไฟไปเรื่อยๆอบนี้จากสี่ห้ามือไปเลยเนาะ เพิ่นอบไว้นี่ทุกวันนี้บอนนอนเพิ่นเนาะเพิ่นนอนเฝ้าอยู่นี่เลยเนาะสบายสบาย ฟืน เพิ่นเกียมฟืน เตาหนึ่งสี่ห้าร้อยกิโลเนาะได้เนาะ
อ่าประมาณมันแห้งยาแห้งสดนี่
อ๋อ เป็นขายกิโลหนึ่งละ
หกสิบ
อบแห้งแล้วกิโลหนึ่งละหกสิบสี่พันสั้นๆเนาะ
อืม เออเจ้าหกสิบสี่พัน
หกสิบสี่พันกิโลหนึ่งเตาหนึ่งนี่บางทีเพิ่นก็ได้ฮอด สี่ห้าร้อยกิโลมัน
สี่ห้าร้อยโล
ขันเต้าเยอะก็ได้หกร้อย
หกร้อยเนาะ
หกร้อย
โอ้ บรรยากาศ
ก็สวรรค์
อันนี้ฮะกระซายเมื่อวานเนาะนี่เนาะ
อืมสวรรค์
เมื่อวานนี้ได้อบแล้วบ่เมื่อวาน
เออ วันนี้สาวเดี๋ยว ไปเขา
จนเต็มหมดแล้วเมื่อกี้บางสูงเลยเอาเบิ่งแต่ภายนอกนี่
อันนี้ไม่อยากเต็มดีเป็นไร
อ่า
เต็มดีกว่านี่
อัน
สูง แล้ว ในความจริงนี้สายฮอดลุ่มไปอีกได้เนาะ
หา เออความสูงของมันนี่หาหาทาน
เออ หาท่านเนาะ
เออหาทานหามิตร
ประมาณจักเม็ดเนาะห้าเมตรเนาะ
เออนี่
ห้าเมตร
โอ้ความสูงนี่ห้าเมตรได้เบิ่นใส่นี่จนเต็มหมดแล้วนะตัวส่วนตัวเฮา ถ่ายเมื่อกี้แล้วเนาะให้ทุกคนเบิ่งเมื่อกี้เลยนะส่วนยาสูบ อันนี้เพิ่นเอาเข้าเตาแล้วเพิ่นเริ่มอบแล้วอบให้มันแห้งนะ เพิ่นเอาเข้าเมื่อวานนี่